ขี้คานคิดขี้คานพูดขี้คานใช้หัวแท้วันนี้ไหม ขยันที่สุดมีอย่างหนึ่งตอนนี้ขยันขึ้นขึ้นขึ้น ขยันอะไรรู้เปล่า ขยันนอน งานหนักนะนอนนี่ถ้าไม่ได้นอนตายเลยนะ อ่ะใครมีอะไรรีบว่ามารีบพูดรีบแก้รีบไป มาว่ามา มาว่ามา
เรื่องสวดพระปริตรอะเจ้าค่ะ วันหนึ่งควรจะสวดกี่รอบคะ
สวดเป็นแสนรอบถ้าทำได้ เข้าใจ เนาะ
หลวงปู่ที่หนูถามค้างไว้อะค่ะที่ว่าจิตออกเนี่ยค่ะแล้วตอนนี้หนูไม่ได้นั่งกรรมฐานเพราะว่า
เออนะนั่งไม่นั่งมันออกไปก็ช่างหัวมัน
ปล่อยมันไปเลยเหรอคะ
ก็ไม่ปล่อยรู้มัน
มัน
ออกมันไป
รู้แล้วละอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ละ ไปละได้ยังไงปัญญาแค่นี้ ไม่ต้องรู้แค่ว่าอ๋อตอนนี้กูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกูไปนู่นแล้ว แต่กูอยู่นี่อยู่ส่วนหนึ่งมึงไปส่วนหนึ่งก็ช่างหัวมึงเถอะวะ
มันไปตอนที่หลับเนี่ยนะคะ
นะไปตอนหลับหรือตอนไม่ตื่นหรือตอนตื่นช่างหัวมัน ไม่รู้จักว่ามันไป
แล้วถ้าจิตในความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกเราปิติแล้วเรานั่งกรรมฐาน หนูเคยติดฌานค่ะหลวงปู่ ตอนที่หนูยังไม่ใช่วิปัสสนา
พวกติดฌานก็พวกบ้าพระพุทธเจ้าก็ตำหนิว่าโง่
ค่ะก็ที่หลวงปู่แสดงธรรมไว้ติด500ชาติหนูก็เลยหยุดเลยค่ะ
ติดอะไรก็ตามโง่ทั้งหมด อย่าว่าแต่ติดฌานเลยนะติดปัญญาก็โง่ รู้จักติดปัญญาไหม
เราก็อยากจะได้แต่
ไม่ใช่ คนติดปัญญาคิดไม่ยอมหยุด คนบ้าคนโง่ ก็มีแค่นั้นแล้วจะยากอะไรอยากไปก็ไปมันจะแยกร่างในวันละ300ก็ให้มันไปปรากฏอยู่ทุกที่เลยให้มันได้เขาโทรมาถามว่าเฮ้ยอยู่บ้านหรือเปล่ากูเห็นมึงนั่งบนเครื่องบินไปว่ะ อยู่โอ้โห มึงนี่ยอดจังเลยนะยอดยังไงยอดที่มึงแยกร่างได้ตั้งเยอะกูไม่ได้ตั้งใจ ทีนี้ถ้าจะคิดขี้คุยก็อ๋อเคยตั้งใจตั้งแต่ชาติก่อน อดีตปรากฏไง ยากอะไรกล้วยกล้วย ให้มันไป เราไปอยู่ทุกมุมโลกไม่เห็นเราเดือดร้อนเลย ไปใครแจ้งมาทุกทิศทุกทางนั่นแหละมาที่ออสเตรเลียก็ไม่แวะบ้านหนูไปพ่อเมื่อไหร่วะ หนูเห็นขึ้นรถอยู่ตรงหน้าบ้านหนูพอดีเลยรีบขับรถตามไปเห็นขึ้นเข้าไปในเครื่องแล้วก็เลยไม่กล้าเข้าไปติดตามบ้าใครจะไปขี่เครื่องบินไปไหนมาไหนไม่มี ไหนล่ะใครมีอะไรบ้างว่ามาแม่ ไม่มีใครพูดอะไรเว้ย
ครูครับ ที่หลวงปู่เคยเทศว่าแกนตรงนี้มันลึกผมอยากทราบว่ารัศมีกว้าง
โอ้ยไปยุ่งกับมันทำไมก็ก้อนโลกมันมีผนังหยั่งลงไปในโน่นหยั่งลงไปหยั่งลงไปแต่ละที่มันลึกต่างกันตื้นต่างกัน
ครับ อยากทราบว่ามีรัศมีกว้างไปถึงไหน ที่ว่าแกนลึกตรงนี้
ก็วัดเอาเองสิ มันลึกไปตรงไหนไกลตรงไหน ที่ว่าแกนมันไม่ใช่แกนหยั่งลงไปลึกในก้อนโลกนะมันแกนอยู่ที่เปลือกมันนี่ เข้าใจป่ะ แกนตั้งค้ำเปลือกเฉยๆ แกนลงลึกไม่มีหรอกมันเป็นเปลือก แต่มันมีหลักค้ำมันก็เลย ไม่ดิ้นมาก เอ้ยใครมีอะไรนะขัดข้องอะไรบ้างมาสิ เรื่องแกนโลกช่างมันเถอะพระพุทธเจ้าห้ามคิดนะเรื่องก้อนโลก <laughs> คิดมากเป็นบ้า รู้ก็รู้รู้ขึ้นมาแล้วได้ยินเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น คิดมากไม่ได้เป็นบ้า
มัชฌิมชนบทคืออะไรอะครับ
โอ้ยชนบทกลาง มัชฌิมะมันไม่ใช่มัชชิม มัชฌิมา ชนะประดัง เป็นบาลีแปลเป็นไทยว่าชนบทกลาง แต่ไอ้พวกแปลมันแปลว่ามัชฌิมะชนบทเหมือนเดิม มัชฌิมะชนะประดัง คือ ดินแดน ท่ามกลางก้อนโลกนี้มันมีแดนหนึ่งที่เรียกว่าแดนกลาง แต่ผู้แปลมันแปลแบบบ้าเนี่ยเข้าใจ มันแปลแบบว่าแดนมัชฌิมาเข้าใจ
แล้วปัจจันตะนะครับ
เขตนอกปัจจันแปลว่านอก เดี๋ยวไปหาอ่านคำแปลคำอะไรเอาเองนะอันนี้จะไม่ตอบอีกแล้วนะ โอ้โหมันมีคำแปลอยู่ เรื่องนั้นมีในหลักฐานในหนังสือ อยากจะแก้เรื่องมันอ่านหนังสือแล้วก็ มันเป็นเรื่องสลับซับซ้อนนะอันไหนซับซ้อนเอามา มีไหมเรื่องซับซ้อนมีไหม
มีค่ะหลวงปู่
เรื่องอะไร เรื่องนอนกับสามีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เหรอไม่ซับซ้อนนะอันนั้น
ก็อันนั้นหนูรู้ค่ะนรกไฟกองที่7นะคะ หลวงปู่เป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าเราปฏิบัติธรรม
อะไรก็ อะไรกองที่ 7อะไร
คือหนูยังมีสามีไฟนรกกองที่7อยู่ค่ะ
เออนะ เขามีนางวิสาขามีสามีไหม
มี
เป็นไงนางวิสาขา เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเท่าไหร่เคยรู้ไหม
7
ตั้งแต่อายุ7ขวบแล้วเขาทำไมไม่หนีเลย ก็คิดดูสิ เมื่อกรรมมันบีบคั้นมันไม่หนี เอาซะก่อน มีลูก20คน เขาหนักไหม เนี่ย เทียบมาใส่ตนเองบ้างที่ครูแค่นี้ไม่หนักหรอกโว้ยเลย เนี่ยเรื่องเทียบไม่ยาก
คือการปฏิบัติธรรมอะค่ะหลวงปู่ตอนนี้หนู
นะเขาไม่ได้ทำอะไรอะเขาไม่ได้ยุ่งอะไรอันนั้น
ไม่
เขาฟังแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาก็ระลึกพอมันเบาไปแล้วเขาก็แล้วไปเขาไม่ได้คิดอะไรมาก พวกจะมาหาวิธีทางปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมตายหาเลย แอนให้สามีไปต่อไปมันไม่ยากอะไรหรอกปฏิบัติ โอ้ภูมิไม่พอคิดแล้วก็เป็นบ้า ก็เคยลองแล้วไม่ใช่เหรอ ลองแล้วก็เพี้ยนไม่ใช่เหรอ
ปฏิบัติใช่ค่ะตอนนี้หนูหยุดแล้วค่ะ
ก็นั่นแหละเมื่อลองแล้วมันเพี้ยนแล้ว
เพี้ยนค่ะ
ก็ รู้แล้วว่าภูมิไม่พอ ก็หยุดมันไว้ก็คิดเรื่องอื่น คิดเรื่องอื่นจนมันเบามันสบายหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ขัดไม่ข้องแล้ว พอวกมาคิดเรื่องนี้ถ้ามันเข้าใจว่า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 ต่อไปก็คิดต่อไปถ้าคิดไปแล้วไม่เข้าใจก็หยุดมันก็มีแค่นั้น
อ๋อค่ะ
ง่ายๆโธ่ยานอวกาศไม่ใช่เล่นๆนะอันนี้มันเทียบกับยานอวกาศที่ต้องพุ่งออกหนีโดยไม่กลับมาโลก ถ้าพุ่งไม่ออกเหมือนยาน Challenger แตกแล้วก็ต้องจำเป็นเก็บเศษกลับมาคืนประกอบใหม่ไง
ค่ะ
ประกอบอีกจุดใหม่อีก ไม่ขึ้นก็เอาใหม่อยู่นั่น ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นก็ต้องเผาอยู่นั่นเผาอยู่นั่น ไปเผาอะไรเผาไปก็บ้าที่
ก็เพราะว่าหนูไม่รู้อะค่ะหนูก็เลยมาหาผู้รู้ที่จะมาชี้แนะเนี่ยค่ะ
ก็นั่นแหละ ผู้รู้บอกแล้วก็ต้องหยุด
หยุดค่ะตอนนี้หนูหยุดแล้ว
และ ทำตามที่บอก
ค่ะ
จะไม่ยากง่ายๆกล้วยๆอย่าไปคิดมาก ทางไปนิพพานไม่ใช่ทางปวดหัวมัวกระบาลนะ คิดแบบถูกต้องไต่ตองไปตามถ้ามันไม่รู้หยุดไว้ก่อน ไม่ใช่ไม่รู้กูต้องรู้นะกูต้องรู้ให้ได้นะ ยังไงแล้วเกิดแก่เจ็บตายพัดภาคทุกข์ทุกไงวะทุกทำไมไม่ยอมรับวะ กูต้องยอมรับสิโว้ยกูไม่ยอมรับไม่ได้ ยอม เกิดอะไรขึ้น
บ้า
บ้าไง บ้าสิ ไม่ได้นะถ้าไม่ยอมรับมันต้องยอมรับตามสภาวะที่กำลังเป็น คนเดี๋ยวนี้มันเป็นบ้า นั่งทนทุกข์ทรมานจนก้นด้านเหมือนลิง ก็ทำอุ้ยเราก็เคยนะเราโง่มากๆเลยผมก็เพราะอาจารย์บังคับว่ามันต้องทนให้สุดขีดนะ
สู้ทุกข์
บ้าเอ้ย ไม่จำเป็นต้องไปสู้อย่างนั้นให้ยากเลยโง่ชิบหายเลยเข้าใจ ไม่ยากนะไอตอนที่จะรู้ไม่ได้ยากเข้าใจ ไอตอนยากแบบบ้านะอยากยังไงก็ไม่รู้เข้าใจ
เข้าใจ หลวงปู่คะแล้วก็เห็นตอนที่นั่งนะแต่หนูไม่ได้ใส่ใจว่าเห็นตัวเราเห็นตัวอื่นไม่ได้สนใจ
เนี่ยนะ อะไรอย่าไปยุ่งกับมัน
ตอนนี้ก็คือ
อย่าไปคิดอะไรมาก
ค่ะถ้าตอนนี้เรามีจิตที่ปิติที่จะนั่งเราก็นั่งได้ตามสมควรแก่ธรรมอย่างนี้ป่ะคะหลวงปู่หรือเราหยุดเลยเพื่อมาปิติ
ถ้าศีลดีถ้าอะไรดีกังวลตัดดีแล้วเรียบร้อยก็ทำถ้าไม่ดีทำป้าทันที
ค่ะ
ถ้าตัดอะไรตัดในสิ่งที่พระพุทธเจ้า บอกเอาไว้ว่าแนวทางมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บอกไว้หลายๆอย่างบอกเรียบร้อยแล้ว หากมันยังคางานอื่นอยู่เนี่ยมาใส่ใจงานนี้นี่ ตายเลย มันไม่ยากนะวิธีคิดไหม ทั้งขับรถทั้งป้อนนมลูกนี่นะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เร่งคันเร่งไปนะมันมีคันเร่งมีคลัตช์ใช่ไหมล่ะเอาตอนนี้ไม่มีคลัตช์เอาแต่คันเร่งเอา ให้นมลูกไปด้วย กลับไปจะเปลี่ยนเกียร์นะทีนี้จะเปลี่ยนเกียร์ แม่มแม่มปากหลุดนมแม่มแม่มเอาแม่มแม่ม จะไปได้กี่กิโล
ไปได้ไม่ไกลค่ะ
จะชนจะตูม
ประมาทนะคะ
หรือจะทำอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ก็นั่นนะสิ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เล่นๆนะ ทั้งขับรถทั้งมองหาอะไรต่ออะไรทั้งเรียกร้องใครต่อเรียกร้องใครนะเดี๋ยวนี้ถ้าเทียบการปฏิบัติธรรมเหมือนการขับมาใส่การขับรถนะ พระก็เหมือนกัน ทั้งขับรถทั้งเรียกชาวบ้านเอาเงินมาให้กูเด้อกูจะไปทำนั่นทำนี่เด้อมาเอาเงินมาทั้งขับรถทั้งรถข้างหน้าก็มาทั้งรถข้างหลังก็จะแซงทั้งอะไรต่ออะไรก็วุ่นวี่วุ่นวายไปหมดฉะนั้นพวกทำแบบนั้นบ้า ปัญญาอ่อน ตอนเรารู้เรื่องเราไม่ได้คิดอะไรไอ้ตอนเราทำเป็นแบบบ้าเพราะครูบาอาจารย์จูนให้ทำแบบบ้าเข้าใจเราก็เลยทำไปแบบบ้า พอตอนเรามารู้เรื่องแล้วหลังจากนั้นมาความเพียรเราไม่เคยหนักเลย ง่ายๆเลยบำเพ็ญมาง่ายๆเลยกินแล้วอยากนอนอยากทำก็ทำอยากทำอะไรก็ทำโอ้ย สบายสบายไปหมดทุกอย่าง มันทำอะไรก็ไม่ขัดข้องนะเข้าใจ มันง่ายไปหมด แต่มันหนักกว่าเมื่อคิดเทียบกับตอนเรารู้กับตอนไม่รู้นี่ไอตอนมาทำด้วยการรู้นี่ดูแล้วสภาพมันหนักกว่ากันมากๆเข้าใจ แต่มันไม่หนักเข้าใจ ใครฟังออกไหม
ออกค่ะ
ตอนมันไม่รู้เรื่องมันทำนี่งานเบาก็หนักหนักแสนสาหัสเลย แต่พอตอนมันรู้เรื่องแล้วมันทำต่อไปนี่งานหนักก็เบามันรู้ไง เข้าใจ เดี๋ยวนี้ไปทำบ้าพามากทีนี้สู้ตายไงสู้ตาย <laughs> ไปสู้กับตายบ้าที่
เมื่อก่อนหนูอย่างนั้นค่ะหลวงปู่แต่ว่าพอมาตอนหลังมันกลายไปติดว่านั่งวัน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงไปเองอย่างเงี้ยค่ะ
โง่ต่อไป
ไม่ตอนนี้หนูไม่ได้นั่งนะหนูแค่เรียนให้หลวงปู่ทราบว่าที่หนูพลาดมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็นั่นแหละ ติดฌานติดสมาบัติโง่ทั้งหมด ติดปัญญาก็โง่ โง่ทั้งหมด
เพราะว่าเราได้ถูกสอนว่าทำบุญ100 ครั้งไม่เท่านั่งกับกรรมฐาน
ก็นั่นแหละ เราก็เคยทำมาเราก็เคยได้ยินมา เพราะในคำสอนนั้นมันมีอยู่จริง ให้ทานนี่ตั้งแต่เกิดจนตายก็ไม่เท่ารักษาศีลวันเดียวมีอยู่จริง รักษาศีลตั้งแต่เกิดจนตายก็ไม่เท่าภาวนาวันเดียวนะมีอยู่จริง แต่มันไม่ใช่จะไปโดดเอาภาวนาเข้าใจ มันต้องเตรียมอันนี้ให้พร้อมพร้อมพร้อมอะโธ่เอ้ยอยู่ชั้นล่างเนี่ย ยังไงก็ไม่ปลอดภัยเท่าไปขึ้นชั้นนี้ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกนั่นเข้ามาในนี้ก็ปลอดภัยไง แต่ถ้าอยากปลอดภัยจากแมงหลายอย่างและน้ำท่วมและ ลมพายุแรง ที่จะทำให้ตนเองเสียหายได้หลายๆอย่าง ฝนตกมามันจะกระแทกน้ำให้กระทุ่งเข้ามาในศาลาได้มาก ชั้นที่ข้างบนนี้ก็ปลอดภัยกว่า แต่ถ้าไม่เหยียบข้างล่างนี้จะขึ้นข้างบนเลยมันจะขึ้นไปยังไง
ขึ้นไม่ได้
เข้าใจ
ขาฉีก
ต่อกิ๊กซอไม่ถูกไปไม่เป็น ต่อผิดตัวเดียวลูกประเทศไทยไม่ได้เลย เป็นลูกประเทศอะไรก็ไม่รู้
แล้วที่บอกการปฏิบัติธรรมทำในธรรมจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ไม่
นั่น เลยพิกัดแล้ว
เลยพิกัด
คำถามนี้มีคำตอบนะ แต่ไม่ควรตอบ
ค่ะหนูก็รับน้อมรับตามปัญญาของหนูค่ะ
เพราะ ผู้ถามเหมือนกับเด็กอนุบาลถามว่า เขาประกอบเครื่องบินเพื่อทำเครื่องบิน แล้วใช้รีโมทอะไรนะได้ยินว่ารีโมทกดนั่นน่ะทำไงบอกหน่อย <laughs> เขาก็ทำรีโมทนั่นแหละกด ไปไปกินนม
ค่ะ
ไปกินนมนอน ไม่ยากหรอก ไปเร่งให้ตายตายเปล่าๆนะปฏิบัติธรรม <coughs> ไปเร่งให้ตายตายเปล่าๆ <coughs> ใครมีอะไรอีกเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจค่ะ
แล้วมีข้ออื่นไหม
หนูเคยนั่งแล้วหายใจไม่ออกตัวแข็งไปแล้วเหมือนตายก็
ก็ อยากทำอีกอยากให้มันเป็นเหมือนเดิมอีกก็ทำใหม่
หยุด ไม่ได้ค่ะอันนี้ เจ้าของประสบการณ์ว่าหนูเลิกนั่งด้วยหลายสาเหตุค่ะ
ยิ่งพูดไปหลายเรื่องยิ่งบ้าหลายเรื่อง ยิ่งเล่าออกมาแต่ละอันอย่างนี้แต่อาการบ้าทั้งหมดเลย
ก็จะได้รู้ว่าหนูมีอาการบ้าหลายๆเรื่อง
<laughs> บ้าแน่นอน อาจารย์ในประเทศไทยนี่ยิ่งหนักนะ หลวงปู่ อะไรอ่ะที่อำเภอชัยวานหลวงปู่อะไรนะหลวงปู่บุญจันทร์ ให้นั่งจนผ่านเวทนา ผ่านเวทนานี่คือใครรู้ไหม ผ่านเวทนาไปได้ในตำรากล่าวว่าใคร พระระดับไหน พระโสดาผ่านเวทนาหรือยัง
ยัง
พระสกทาคาผ่านหรือยัง
ยัง
พระอนาคาผ่านหรือยัง เวทนาทั้งหมดเวทนาของร่างกายเนี่ย พระอนาคานู่นจึง ไม่ต้องเกี่ยวข้อง ประเภทต่ำกว่านั้นลงมาจำต้องเกี่ยวข้อง จะไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ ทุกกายต้องบีบจิตแน่นอน แต่พระอนาคามีทุกกายมึงทุกไปเถอะ มันไม่บีบจิตท่าน มันต่างกันเข้าใจ เอาใครมีอะไรอีกบ้างมา หมดแล้วเหรอ หมดแล้วนะ เอาหมดแล้วก็ไปดิ ใครมีอะไรอ่ะว่ามา อีกคานจังเว้ย ฮะอะไร ไม่มี อ่ะหลานน้อยมีอะไร ไม่มีคอยลุ้นตอนพูดเท่านั้นเอง เอาใครมีอะไรที่มีปัญหาว่ามาอย่าลืมนะมีองค์เดียวนะที่เปิดโอกาสให้ถามแบบเนี้ย นอกนั้นเขาบอกว่าไม่ต้องถามอะไรหรอกไปให้ทานทำบุญแล้วกลับบ้านซะ เขาว่า เขาไม่พูดอะไร เขาไม่ให้ถาม แต่นี่เปิดให้ถามอยู่นะถามมาเถอะอย่ากลัวขายหน้าขายหน้าให้มันขายไปให้มันหมดอย่าให้มันเหลือหน้ามันจึงไม่ยุ่ง อะไรคุณยาย
อยากทราบเรื่องเวทนาเลยค่ะ อยากจะหลุดจากเวทนามันทำยังไงอะ
อ๋อทำให้เป็นพระอนาคามี หลุดได้เลย เอา หลุดจากเวทนาไปมันก็มีแต่พระอนาคามีต่ำกว่านั้นลงมาต้องค้ำกันอยู่ พวกเราล่ะฟังกี่ครั้งแล้วเป็นหรือยัง แล้วจะไม่อยากเจ็บไม่อยากปวดเป็นไปไม่ได้ พระอนาคามีก็เจ็บปวดแต่มันไม่บีบใจ ใจกับพระอนาคาเอาใจกับร่างมันคนละอันแล้ว ต้องบำเพ็ญจนหลุดจากภาวะระหว่าง ขันเนื้อนี่ เหลือแต่ขันทิพย์เข้าใจ เป็นอย่างนั้น ถ้าไม่อยากรับเวทนาทางกายเข้าไปสู่จิตไม่ยากหรอก เร่งบำเพ็ญให้ตนได้เป็นพระอนาคามีแต่ไปเร่งวัดอื่นนะวัดนี้ไม่รับ เดี๋ยวได้ล่ามโซ่นะยุ่ง เดี๋ยวอีกหน่อยก็ไอ้ชัยโยเป็นพระอนาคามีแล้ว เป็นแล้วจ้า ใช่ไหมล่ะโอ้โหยายจ๋าทีนี้ เป็นอนาคาซะแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เอ้าไม่คาแล้วไง ปล่อยวางแล้วไง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ เนี่ยไม่กล้ารับไว้ไปวัดอื่นเด้อ วัดไหนวัดมันตากก็ได้ เข้าใจบ่ เอามีอะไรบ้างมะ นี่เวทนามันขึ้นไง หาวิธีแก้ไว้ด้วย คนป่วยต้องแก้ไปหลายๆอย่างตัว ดีนะมันอยู่ใกล้กล้องเฉยๆนะเนี่ยถ้าไม่อยู่ใกล้กล้องมีลีลาอีกแบบ อ้าวมีอะไรอีกว่ามาว่ามา
หลวงปู่คะคำว่าอทุกขมสุข
อะไรนะ
อทุกขมสุข
โอ้ยมันแปลว่าไม่สุขไม่ทุกข์มันเฉยนั่นล่ะเข้าใจ มันอยู่เป็นกลางไม่รับเอาสุขเอาทุกข์ นั่นก็คือพระอนาคามี แต่ประเภทเฉยเพราะทำฌานเอานี่พอออกจากฌานเท่านั้นแหละ ทำไมไม่เดิมเหมือนเดิมวะเนี่ย เข้าใจ ปากนี่อย่าว่าแต่บิดไปข้างเดียวแล้วบิดสองข้างเลย เข้าใจบ่ มันทุกข์ไง แต่เมื่อเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วบำเพ็ญถูกต้องแล้วคือเรียนรู้เข้าใจบำเพ็ญถูกต้องตอนบำเพ็ญถูกต้องมันไม่ยากท่าทางจะอยู่เหมือนปกติไม่มีอะไรแต่ภายในเขาทำงานอยู่ แล้วมันจะไปง่ายๆเลยเรียบๆทีนี้ ไปแล้วมันก็ผ่าน แต่ไอ้ตอน